รถถังอีสานคว้าเข็มขัดแชมป์ CPF เงินล้านนะครับ นี่ฮะเจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้เลยนะครับนี่ฮะ หลังจากลงคะแนนแล้วกรรมการก็ชูมือให้รถถังอีสานฝ่ายชนะคะแนนเพชรธรรมราชนะฮะเพชรธรรมราชรับไปสาม สองแสนนะฮะส่วนรถถังอีสานนี่สามแสนบาทนะครับที่สามนี่ได้หนึ่งแสนบาทนะฮะ
นี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณกิตกิษณวงศ์นะครับท่านผู้บริหารสูงสุดสายงานรัฐและเอกชนสัมพันธ์ของบริษัท
นี่ฮะ โอ้โห สู้ยิบตาเลยฮะ
ประเทศไทยจำกัดมหาชน
เพชรธรรมราชก็สู้ยิบตาเหมือนกันนะครับ
มอบรางวัลให้กับแชมป์ของเราครับรางวัลชนะเลิศสามแสนบาทครับ
นี่ครับ
ตามมาด้วยเพชรธรรมราชครับคนนี้ก็เก่งไม่แพ้กันนะครับวันนี้
ที่สอง
รองชนะเลิศไปครับพร้อมเงินรางวัลสองแสนบาทด้วยกันครับเพชรธรรมราชนักมวย ที เค บ็อกซิ่ง แล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่สามครับเจริญยศคุณลังนามวยไทยวันนี้คว้าไปอีกหนึ่งแสนบาทครับ
อันดับสามเจริญยศครับ นี่ที่สามนะครับเอาชนะน็อกเพชรมนตรีมาได้นะ นี่ครับ
คนนี้ครับเก่งไม่แพ้กันครับคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ครับ
แล้วก็ที่สี่ก็ห้าหมื่นบาทครับ เพชรมนตรีครับ
เงินรางวัลห้าหมื่นบาทนะครับสำหรับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์สองสาวเชียงใหม่ครับ
เนี่ยนี่ครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณอดิตกิษณ
มวยรอบ ซี พี เอฟเงินล้านนะฮะ
วงศ์ครับท่านผู้บริหารสูงสุดสายงานรัฐและเอกชนสัมพันธ์ของบริษัท
พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ
ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับโอ้โหนี้ สุดๆเลยครับ
ก็